สวยเซ็ต รวยฮอต ชีคือซาร่า คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับสาวฮอตวงการวอลเลย์บอลนะครับเธอเพิ่งกลับมาจากอาเซอร์ไบจันกลับมาพร้อมกับสามรางวัลคุณผู้ชมครับผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยม Most Valuable Player ตัวเซตยอดเยี่ยมซึ่งเป็นตำแหน่งของเธอตัวเซตที่ดีที่สุดในโลกนะฮะรวมไปถึงรางวัลเสิร์ฟ ที่ดีที่สุดในโลกสามรางวัลวันนี้ เก่งสุดสวยสุดพูดเก่งสุดตรงสุดเสน่ห์มากที่สุดนุสราต้อมคำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพูดอะไรตกขาดอะไรไปบ้างไหมฮะ
เกินค่ะ มีแต่พูดเกิน <laughs>
เกินแต่สวยมากนะเนี่ยเป็นนักวอลเลย์ที่สวยที่สุดในโลกคนหนึ่งนะฮะ
โอ้ยจริงเหรอคะ โอ้ไม่ไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็หน้านี่แน่นมากหน้านี่แน่นตลอดเวลานะฮะเพราะว่าเป็นมือเซตแล้วก็เป็นมือแต่งหน้าด้วยวันนี้ผมก็เลยมารายการโดยที่ผมไม่แต่งอะไรมาเลยเพราะวันนี้ผมจะให้ซาร่านุสรา
ค่ะ
แต่งหน้าให้หน่อยสิทำไมเขาถึงให้ฉายาเป็นเจ้าแม่เครื่องสำอาง
เวลาลงแข่งคนก็อยากดูดีเวลาออกทีวีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างเราเรามีเครื่องสำอางเยอะที่สุดในทีม
อ่า
คนก็เลยแบบมองว่าเราแบบรักสวยรักงามแล้วเวลาลงแข่งเราก็จะแบบเน้นคิ้วเน้นเน้นเน้นหน้านิดนึง
ครับ สามส่วนที่ต้องเน้นคือคิ้ว
คิ้วปาก
ปาก
แล้วก็รองพื้นค่ะ
รองพื้นเขาบอกช่วงที่โค้ชขอเวลานอกเนี่ยเวลาเราเห็นโค้ชโอ๊ตกำลังวางผงวางแผนอะไรของของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พวกคุณมีเวลาไหนมาแต่งเติมทาปากผมไม่เคยเห็นในทีวีผมเลยสงสัยว่าจริงๆมีจริงไหม
มีจริงค่ะ
มีจริงไหนไหนทำให้ดูดิ
นี่อย่างนี้น้องสำรองจะมีเสื้อวอร์ม
อ่า
น้องก็จะใส่เสื้อวอร์มมา แล้วน้องก็จะส่งมา อ้าวพี่นุชคะน้ำค่ะ
โอ้โห
เราก็จะรับอย่างนี้
เมื่อคุณได้เสร็จปุ๊บคุณทำยังไง
แล้วก็เอาหมุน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 
หมุน อ่าอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นแล้วก็ส่งกลับน้ำไม่กินค่ะ
อ๋อเคยแต่งหน้าให้ผู้ชายมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไอ้ยะ วันนี้วันแรกคิดว่าผมเป็นโค้ชออสแล้วกัน
โอ้โห
<laughs> อันนี้เราเอาเป็นธีมเหมือนกับกีฬาหน่อยนะเอาเอาเอาลงไปในสนามแล้วดูดีแต่ไม่ต้องแน่นมาก
ค่ะ ได้ค่ะ อืมถนัดค่ะถนัดอันนี้
อ่ะเอาเลย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
หล่อเนี้ย จริงๆค่ะ
อ่ะเรามาคุยกันดีกว่าความดูดีเนี่ยมันส่งผลกับกำลังใจมากน้อยแค่ไหน
มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะเวลาเราเล่นเรารู้สึกว่าเออถ้าเราดูดีเราก็จะไม่ต้องกังวลอะไร
ครับ
แต่ถ้าเล่นไปเฮ้ยหน้าเลอะหรือว่าอะไรทรงผมหลุดลุ่ยอะไรเงี้ยมันทำให้เรา
ครับ มัน มันเสียเซลล์
ใช่ค่ะมันทำให้เราไม่มั่นใจด้วย
มีครั้งหนึ่งเขาบอกว่าคุณลืมอะไรสักอย่างถึงขนาดต้องไปยืมพวกนักข่าวข้างสนามเลยเหรอ
<laughs> จริงค่ะ ลืมที่เขียนคิ้วมา
ลืมที่เขียนคิ้ว
แล้วก็ปากมัน
ก็เลยเห็นพวกพิธีกรที่เขากำลังรายงานอยู่ก็ไปยืมเขาซะงั้น
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้มีอึ้งเซตเสียเขาตบไม่ได้ก็โดนด่า
ใช่ค่ะ
เซตไปคนตบดีคนตบได้เครดิต
ใช่ค่ะ
แล้วเล่นตำแหน่งนี้ทำไมอ่ะ
จริงๆก็ไม่ได้อยากเล่น
อ้าวพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะช็อตเด็ดกีฬา
แชมป์จัดไป